เขากัดดูเขากัด
อืม
เนี่ย
หอยมันชอบกล้วย
แม่นครับ เขาชอบกล้วย
อืม อย่างกับหอยโข่ง มันกินกล้วยครับพี่น้องเนี่ยฮะ
แม่นภูมิต้านทานสูงพร้อม
อืม กล้วยนี่มันที่อะไรนี่
เนี่ยโอ้ดูดดีขนาดกัดพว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 ดเลย
อืม
กล้วย
เลี้ยงบ่ยากครับ มันชอบกล้วย
เห็นไหม
หอยชอบกล้วย
ต้นกล้วย
คุณ กบ
ว่าเขาจะสร้างภูมิต้านทานให้มันนะมันจะแข็งแรง
อืม เนี่ย
ลูกหอย
เห็นไหม หอยเชอรี่ นี่หอยโข่ง
น่าจะรอดอยู่
อ่ะ
น้ำใส
เลี้ยงในกระชังตายพี่น้อง เลี้ยงในบ่อธรรมชาติรอดครับ เนี่ยเบิ่งยังไงรอดนี่ นี่นี่
อุ้ยหอยโข่งครับหอยเชอรี่
นี่ นี่
พันได้เหรอ เรียบร้อยแล้ว
นี่กำลังจะวางไข่
อืม
หอยโข่งหอยเชอรี่เวลามันเอากันแหละมันลูกออกมาเป็นยังมันนี่
นี่จะเป็น
หอยเชอโข่ง
หอย
แต่สร้างกินนี้ก็ว่าแหละมันซีเรียสตอนนั้นนะปล่อยมันรอด ธรรมชาติ
พอจะบ่ได้ซื้อต่อไป
อืม
โอ้ยไข่มันลอยนะพ่อ มันบ่มีไม้มาซักให้มันเนี่ย
เดี๋ยวปักหลักที่ละปักหลักให้มัน
ปักเป็นแถวมันมา
อืม
เอากะว่าคนยื้อได้
มันขอบมันนี่ นี่จะน้อยเดี๋ยวมาบัง
นี่ มันกำลังสิขึ้นมาไข่นี่
กำลังจะวางไข่
อืม
อ่ะ นี่ครับ ส่วนที่เหลือ ที่ยังไม่ยอมเดินไม่ยอมลง กับมีซ้ำนี่ครับ ประมาณสามสิบกว่าตัว เดี๋ยวเบิ่งเหมือนเศร้าครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย แต่รู้สึกว่ายังบ่ตายครับยังบ่ตาย แต่ยังไม่ยอมลงน้ำ เนี่ย เลือดจะตายก็ได้ครับ เดี๋ยวเหมือนเสาเบิ่งพิสูจน์ที่หนึ่ง อ่ามาเบิ่งครับลงน้ำแล้วเป็นยังไง นี่ครับ ฟิชลิงกับ โอ้พี่ครับพี่น้องโอ้ นี่ไหม กินผักบุ้งครับผักบุ้ง นี่ครับสำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงหอยโข่งนะครับพี่น้อง นี่ กินผักบุ้ง นี่ครับ ในบ่อปลา เอาเบิ่งฟังนี่เบิ่งเป็นไหน โอ้ นี่ครับ จูบปากกันแล้ว อันนี้ก็คาดว่าเหมือนเจ้าหน่าจะลงเกือบเบิดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้โอกาสมันจะนิดนึง พี่ทั้งพี่บัดนี้ มาเบิ่งทางนี้ครับ อาหารของมันก็คือต้นกล้วยนี่ครับ คือต้นกล้วย นี่ฮะ กบก็มีครับ คุณนะกบก็มีครับ เลี้ยงกบแบบธรรมชาติ นี่ครับเชอรี่ก็มี อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับปล่อยหอยลงในบ่อ เลี้ยงแบบธรรมชาติ นี่ครับเหมือนนี่สิบห้ากิโลครับเหลือซ้ำนี่แหละ ประมาณยี่สิบสามสิบตัวแหละครับที่เหลืออยู่ คาดว่า เหมือนจะน่าจะลงเกือบเบิดแหละ เดี๋ยวก็คงบกี่ตัว นี่ครับอาหารของมันก็คือผักบุ้งครับ ก็ได้กินผักบุ้งครับตัวนี้ นี่ปลาซิ่วปลาสร้อย อ่ะติดตามตอนต่อไปครับว่า เลี้ยงหอยโข่งภาคใต้ ซุยสามมันเท่าว่าสีหลอดบอดด้วยครับ นี่ครับ อยู่นี่ก็มีครับนี่ อ๋อมันคือไงแล้วนี่ ทำไมมันหงายแบบนี้ มันคืออะไร อ๋อ ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หอยโข่งครับหอยโข่งจากพัทลุง อันนี้กบครับ อันนี้คือกบ คือกบ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เนี่ยกบครับ บ่ได้เลี้ยงครับ แต่ว่ามันก็หากินตามธรรมชาติ ขออภัยด้วยครับบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาอาจจะภาพอาจจะบ่นิ่งครับ นี่ครับ อาหารของมันคือหลอดไฟครับเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ แบบธรรมชาติ อ่าโอเคครับติดตามตอนต่อไปเป็นไหนกบ กับ หอย อันนี้เชอรี่ครับนี่เชอรี่ เชอรี่อันนี้คือเชอรี่ อ่าเสียงเพลงข้างๆครับเป็นคาราโอเกะด้วยพี่น้อง ติดแล้วก็ซีบนนอกมาเลยเนาะ แต่ร้องเพลงแบบนี้ไม่น่าจะติดนะ อ่ะโอเคนะครับ นอนหลับฝันดีครับพี่น้องทุกคนครับ เหมือนนี่คือวันที่สิบสามครับสิบสามสิบสี่บ่แน่ใจ บนกบ ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ นอนหลับฝันดีครับติดตามตอนต่อไปฝากเลยนะครับพี่น้อง อีสานบ้านทุ่ง Channel สวัสดีครับ